ครับ
2 3
โอเคครับขึ้นน้ำดีนะครับ ก็เป็นเรือ13ฟุตที่เกาะเครื่อง ก้าวแรงได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เป็นการอะไรนะเกาะเครื่องครั้งแรกเนาะ
ใช่
เกาะเครื่องครั้งแรกนะครับลองเกาะเครื่อง ก้าวแรงนะครับ 9.8 นะครับกับโม13ฟุตของนวิทย์นะครับ ฮะวันนี้คลื่นค่อนข้างจะมีก็คือรีบนะครับยังไม่ได้เก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ ลองมาปะทะคลื่นก่อนนะครับ ว่าอยากรู้ว่าเรือมันจะวิ่งน้ำได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยว รอบหน้าอาจจะเป็นการเก็บสีเก็บอะไรที่เรียบร้อยกว่านี้นะครับ รอบหน้า อาจจะมีคลิปต่อไปการวิ่งเรือให้เต็มที่นะครับแล้วก็อาจจะคลื่นใหญ่กว่านี้เนาะอาจจะขอคลื่นสัก60เซนนั้นนะวิทย์นะ
อืม ใช่ ใช่
อันนี้ก็จะเป็น
วันนี้ก็อุตส่าห์มาดูคือดูลมแล้วน่าจะมีคลื่นก็เลยรีบมา
รีบมาครับกะเจอลมก็พอสมควรครับประมาณ
แต่
10เซน20เซนเนาะ
ไม่ใช่มันเล็ก
ประมาณนั้นเมื่อกี้แรงกว่านี้นะครับ
ไอตอนที่ออกมาคลื่นแรง
ใช่คือแรงกว่านี้นะครับน่าเสียดายนะครับอยากให้เจอคลื่นใหญ่ๆกว่านี้นิดนึงนะครับ เครื่องก้าวแรงนะครับ ทำ foot control แล้วนะครับ มีกล่องนี่ครับกล่อง นี่ที่เก็บคันเบ็ดนะครับ เราจะมีเดี๋ยวจะมี option เสริมนิดนึง
อันนี้เป็นตัวต้นแบบครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนผลิตจริงอะงานมันจะเนี้ยบกว่านี้
ครับอันนี้รีบนะครับคือกะอยากให้มันโต้ขึ้นนะครับวันนั้นลองมอเตอร์ไกด์ละ2ตัวแล้วคือฟันไหวนะครับวันนี้อยากจะดูการวิ่งของเรือนะครับว่าวิ่งน้ำดีไหม สู้คลื่นดีไหมนะครับ อาจจะลองเครื่องก้าวแรงก่อนถ้าเกิดก้าวแรงไหวเจ้าของจะไม่ได้ไปแตะถึง15นะครับในโมนี้เนาะ
ใช่
ก็อาจจะลด
ค่าใช้จ่าย
เรื่องต้นทุนใช้ค่าใช้จ่ายนะครับ option ก็จะมี foot control นะครับ45ปอนด์
คือใส่สัมภาระมาเหมือนกับตกปลาจริง นะครับมีถัง
ทุกอย่างมีถัง
เหมือนตกปลาเลย
น้ำแข็ง นะครับทุกอย่างเหมือนตกปลาจริงเลยครับแต่วันนี้มาแค่ลองเรือเฉยๆนะครับ นะครับหางก็ประมาณนี้ ครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วครับการวิ่งน้ำ นี่ครับก้าวแรงผมว่าเหลือนะครับ วิ่งดีนะครับถ้าเขื่อนกลางๆครับไม่ใหญ่มากนะครับ โค้งนะครับโค้งแคบๆนะครับ ลองดูนะครับ เรือเชิดดีนะครับ อาจจะไกลไปสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองฟันขึ้นเองนะครับกำลังให้นวิทย์สร้างกำลังสร้างขึ้นนะครับ ผมว่าวิ่งน้ำดีนะครับเป็นที่น่าพอใจนะครับ อันนี้9แรงนะครับแต่ ผมว่าเหลือนะครับพอแล้วนะครับ9แรงแต่ถ้า ลูกค้าอยากไปเกาะ15ผมก็คิดว่าพอ เรือรับได้นะครับไหวนะครับ ส่งน้ำส่งเรือนะครับประมาณนี้นะครับ นี่โต้ขึ้นนะครับ ลองเลยนะครับก็ ถือว่าฟันขึ้นได้ดีนะครับ นะฮะ เดี๋ยวลอง วิ่งสวนขึ้นอีกทีนะครับนะขึ้น จะเปิดเรือลองดูว่าเรือมันจะมีอาการแกว่งไหมนะครับ ถือว่านิ่งนะครับนิ่งนะครับเรือไม่มีการแกว่งไม่มีการอะไรฟันขึ้นสบายนะครับ เดี๋ยวขอดูวนกลับมาอีกรอบครับ เลี้ยวในมุมแคบได้ดีนะครับ เรือเชิดฝ่าขึ้นนะครับนะดู โอเคครับ ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับนะฮะ เดี๋ยวก็รอเก็บงานเก็บอะไรอีกสักหนึ่งรอบนะครับให้มันเรียบร้อยกว่านี้แล้วก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะครับ ขอดูอีกรอบครับ โอเค เมื่อกี้เห็นคลิปที่ว่าถ่ายจากตลิ่งไปแล้วอันนี้มานั่งบนเรือกันนะครับ อ่ะเริ่มเลยครับ นี่เป็นเครื่องก้าวแรงนะครับ การเหินน้ำค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้คลื่นประมาณ20เซนนะครับถึง30เซนนะครับก็ถือว่าเรือนิ่งมากนะครับนี่คลื่นมากระทะจากด้านนี้นะครับ ความเร็วก็อยู่ประมาณนี้นะครับความเร็ว นะครับ เจ้าของเรือนะครับ
ห่างมันนั่นไป เกินไป
เดี๋ยวลองปรับ หางขึ้นนิดนึงครับเราลองดูว่ามันจะวิ่งเร็วขึ้นกว่านี้ไหมครับลองดูนะครับ วันนี้บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับลมฝนนะครับ กำลังมานะครับ ปรับหางนะครับปรับชันซ้ำขึ้นนิดนึงนะครับปรับหางขึ้นนิดนึงนะครับ ลองดูครับคลิปที่2เป็นไงครับเมื่อกี้ก็ถือว่าวิ่งดีนะครับนั่ง2คนนะครับ ก็ประมาณ3วิ นะครับที่เรือที่เครื่องขึ้นน้ำนะครับทำให้เรือขึ้นน้ำนะครับ
โอเคอ่ะลองอีกรอบนะ
ลองโอเคครับ
1 2 3
โอเคครับขึ้นน้ำดีนะครับ ก็เป็นเรือ13ฟุตที่เกาะเครื่อง ก้าวแรงได้นะครับไม่ต้องไปถึง15นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น15ก็สามารถรองรับไหวนะครับโมนี้นะครับก็ถือว่าวิ่งดีมากนะครับ เนี่ยดูสิครับเรือค่อนข้างจะนิ่งนะครับคือ คลื่นเข้าข้างเรือนะครับก็ลองวิ่งตัด คลื่นตัดอะไรดูนะครับ เรือทำความเร็วได้ดีนะครับ
ก็ตอนนี้มาทำการ ทดสอบ เรือนะครับ ก็คือลองมาวิ่ง เกาะเครื่องดูนะครับ เป็นเครื่องขนาด 9.8 แรงนะครับ ก็คือวิ่งชนคลื่นนะครับ ก็สร้างคลื่นแล้วก็วิ่งชนรอบคลื่นตัวเอง นะครับดูวิธีการตบน้ำดูวิธีการเลี้ยวนะครับ ก็มาทดสอบแล้วก็ถือว่า สำหรับผมเองนะพึงพอใจนะครับ แล้วก็น้องที่ เป็นนักตกปลาด้วยกันเนี่ยก็ได้มาทดสอบด้วยกันนะครับ ก็ถือว่า ถ้าให้คะแนนนี่ แม็กให้กี่คะแนนเนี่ยสำหรับการตบคลื่น
เต็ม 10 อะเต็ม 10ครับ
เต็ม10เต็ม10
9ครับ
ผมให้9นะ
9คะแนนเนาะ
สำหรับการชนคลื่นการตบคลื่นแล้วลักษณะการนั่ง
มีเล็กน้อยๆนะครับ
การขยับตัวบนเรือเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่านิ่งนะครับจังหวะโค้งน้อยเนี่ยนะครับ
การขยับตัวการอะไรเงี้ย
สามารถยืนขอบข้างได้ ยังมีจังหวะการโคลงนิดๆหน่อยๆนะครับ
อ่า
แต่ถือว่าดีมากครับ นี่ครับกาบสูง นะครับรอยเรือกาบค่อนข้างสูงแล้วก็
ถ้า
สู้คลื่นได้ดีนะครับคลื่นประมาณสัก40 40 50 เซนเนี่ยสบายเลย
อ่า
นะครับที่ กาบสามารถรองรับไหวนะครับ
โอเค
แล้วเวลายืนนะครับ ถือว่าใช้ได้
นั้นยืนเอียงยืนขอบเลยใช่ไหม
ขอบเลยครับเนี่ยครับเนี่ยขอบเลย นะครับ
อ่า
ถือว่าใช้ได้นะครับ นะเดินมาเอาของครับตรงนี้นั่นนะครับ น้ำหนักตัวผมเองมา70บวกนี้30ก็ประมาณ100 โลก็หัวไม่จมนะครับหัวไม่จมถ้ายืนตกปลาคนเดียวมีเครื่องเกาะก็ถือว่า น่าจะ balance พอดีนะครับ
Balance อ่า
ก็รวมมอเตอร์ไกด์รวมผมด้วยก็มา130แบตด้วย160 โล
อ่า
ก็ถือว่าหัวเรือไม่จมครับยังยืนได้
ลองลักษณะการขย่มน้ำให้ดูหน่อยดิ
ถือว่านิ่งนะ ยืนน้ำดีนะครับปีกที่นวิทย์สร้างไว้ให้เกาะให้ยันน้ำถือว่าใช้งานได้ดี นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็น
เป็นครีบ
ปีก คีบสองร้อนเนาะ
ใช่
ครับ ถือว่าใช้งานดีอันนี้ลองกับมอเตอร์ไกด์นะครับ43 ปอนด์นะครับ เป็น foot control นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลย ครับ เดินไม่อืดนะครับ นี่ยังใส่แค่เกียร์3อยู่นะครับ เกียร์3ก็ถือว่าใช้งานดีนะครับ ไม่อืดนะครับ ไปชิวๆเลยนะครับ ถือว่าผ่าน
ก็เดี๋ยววันนี้จะ มานั่งคุยกันชิวๆนะครับ เพราะว่า ก็เน้นบรรยากาศแล้วนะครับ
ไม่เน้นปลาแล้วครับ
ไม่เน้นปลาแล้วก็มีตกปลาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาบรรยากาศเอาวิว ก็อันนี้คือนั่งหัวเรือทั้งสองคนนะครับ
ใช่
นั่งหัวเรือสองคน ส่วนด้านท้ายก็ อาจจะก่อเป็นเครื่องขนาดเล็กนะครับ ก่อเป็นเครื่องขนาดเล็ก อันนี้ก็คือลองยกหางเครื่องดูนะครับ ว่าลักษณะการเดินไกด์การอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างเพราะ เมื่อสักครู่เรามีการ test การวิ่งไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ น้าแม็กนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้าแม็กก็เรียกว่า ค่อนข้างที่จะโชคโชนในเรื่องของการตกปลาชะโดนะครับ ก็คือว่า ส่วนใหญ่นะชีวิตส่วนใหญ่ตกปลาชะโดนะครับ
ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ตกปลาชะโดก็ลองมาก็เป็นพวกปลาช่อนปลากายบ้างนะครับนี่หน่อยแต่ส่วนมากจะเป็นชะโด ครับ
แล้ว มาทดสอบเรือวันนี้เป็นไงบ้างเรามาทดสอบกัน2ครั้งแล้วเนาะ
สองครั้งแล้วครับสองครั้งแล้ว
รอบแรกไม่ได้เกาะเครื่องนะครับ แล้วก็รอบเนี้ยเรามาเกาะเครื่องวิ่งดูนะครับ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
คือมารอบแรกก็เอาไกด์มาเนาะ2ตัวนะครับข้างหน้า43ข้างหลัง40ก็วันนั้นมาเจอเลยอย่างใจเลยคลื่นใหญ่มากประมาณ60เซน50เซนนะครับ
วัน
ก็
นั้นลุ้นนะ
ลุ้นอยู่ก็คือนั่งมา3คนนะครับนั่งคือคนก็ประมาณเกือบ300กิโลเนาะ
เออ อ่า
นะครับ ของด้วยสำราญด้วยก็ถือว่าเป็นเรือที่ฟันคลื่นได้ดี
อืม
เรือแล้วหนึ่งคือกาบมันสูง
อ่า
นะรองรับคลื่นใหญ่นะครับเวลาเรายืนอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยโค้ง คือด้วยปีกที่นวิทย์ทำไว้2ลอนเลยคือปีกเนี้ยมันจะมาตั้งแต่เรือลำที่2เนาะลำเขียวที่
อ่าใช่ใช่
ไปจากนาโอนะครับ
อ่า
คือเอ๊ะทำไมเอะใจว่าทำไมยืนน้ำดีก็สรุปได้ว่าเป็นปีกที่ไว้ครับยืนน้ำสองข้าง
อืม
ก็เป็น ปีกที่ตอบโจทย์สำหรับผมนะครับมันยืนน้ำได้ดีครับนิ่ง นะครับเวลาคลื่นตีข้างเรืออะไรเงี้ยเวลาเรายืนตกปลาบางที ถ้าเราเก่งมากๆมันจะลาขานะครับแต่เนี้ยคลื่นปีกตัวเนี้ยทำให้สำหรับยืนน้ำได้ดีเรือไม่ค่อยโค้ง
อืม
ทำให้เรานั่งสบายขึ้นตกปลานานขึ้นยืนได้ง่ายขึ้น
อ่า
ใช่ก็เป็นท้องเรือ โอเคละท้องเรือท้องนี้นะถือว่ายืนน้ำได้ดีนะครับ
อืม
แต่ ถามว่าก็ต้องพัฒนาต่อไปยังมีพัฒนาอีกให้ดีกว่านี้
อืม <laughs> ก็เดี๋ยวต้องดูเวอร์ชันต่อไปนะครับเดี๋ยวติดตามเวอร์ชันต่อไป
ใช่ ใช่เวอร์ชันต่อไป ใช่
นะครับแต่ว่าสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะมีการใช้งานไปนะครับใช้งานไปแล้วก็มีการทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่
จนกว่าจะได้จุดที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็เสริม option ที่ ที่เรียกอะไรอ่ะ เรือนอกเนี่ยมีนะครับแต่เราเอามาใส่ในลักษณะที่เป็นแมนนวลนะครับ
อ่า
เป็นการควบคุมโดยมือนะครับไม่ได้ใช้อุปกรณ์ไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้อะไรนะครับมีการ ถ่วงท้ายนะครับอย่างวันนั้นอ่ะเรามาเนี่ยเราไม่ได้เกาะเครื่องท้ายนะครับไม่ได้เกาะเครื่องท้ายแต่เรือก็ยังวิ่งได้ตรงแล้วก็ฟันขึ้นได้นะครับ
ใช่ใช่
เรือที่นักตกปลาส่วนใหญ่ชอบเนี่ยอย่างของตัวน้าแม็กเองที่ตกปลาชะโดเยอะๆอะไรเงี้ย
โอเค
น้าแม็กคิดว่าเรือลักษณะแบบไหนที่จะโดนใจแล้วก็ ตอบโจทย์เรามากที่สุด
คืออันดับแรก คือรูปทรง
อ่า
รูปทรงเราก่อนผมเป็นคนชอบทรงเนี้ยทรง เขาบอกว่าทรงหัวแหลมทรงเตารีดพูดง่ายๆทรงเตารีด
อ่าอ่า
คืออันดับแรกคือเรือส่วนใหญ่ที่ผ่านมาทรงเตารีดก็หัวจะทิ่มเวลาเรายืนน้ำเนี่ยหรือนั่งกันเราสองคนแบบเนี้ย
อ่า
มันจะหัวมันจะทิ่มลงนะครับก็เลย
อ่า
ปรึกษานวิทย์เนาะออกแบบมาอันนี้ท้องเป็นยังไงถึงให้ยืนแบบนี้ก็ได้รูปทรงประมาณนี้ เนี่ย คือนั่งยืนสองคนเนี่ยครับ หัวไม่ทิ่ม
อืม
ยืนน้ำปกติ ครับ แล้วก็ประมาณนี้ลองดูก่อน ดูประมาณนี้ ยืนน้ำปกติหัวเรือนะครับคือยืนน้ำสวยใครมองก็ต้องสวย
อ่า
สองคือ ไม่ค่อยไหลตามคลื่น
อืม
บางทีเราเข้าหมายเนี่ยเราก็ไม่อยากจะไกด์บ่อยใช่ไหมครับบางทีเราไกด์บ่อยเพราะปลาตื่น แล้วตรงเนี้ย เรือมันไม่ค่อยไหลตามคลื่น เนี่ยถือว่าโอเค สองสาม คือคลื่นกระทบข้างเรือมันไม่ดัง
อืม
สำหรับตัวผมเองนะ
อ่า
คือบางที ทบเรือดังครึ่งกังปลาก็ตื่นบางทีเข้าอย่างหมายเขี้ยวๆอย่างเงี้ย
อืม
เราเข้าไปก็เจอคลื่นตึ้งตึ้งปลาก็เงียบ
อืม
ตีปลาจากส่วนผมเนี่ยตีปลาจิบเป็นหลักใช่ไหมครับตีปลาจิบเงี้ยพอปลาเงียบปุ๊บก็ตีอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ วัดปลา ถ้า
อ่าอ่าการวัดปลา
คือใช่คือบางทีถ้าวัดปลาตึงตึงเนี่ยบางทีเรือไหลเลยอ่ะ มันทำให้เรา set hook ไม่ได้เต็มที่ 100%
เพราะอย่างชะโดนี่คือถ้าเกิดว่าอย่างชะโดปลากายเงี้ยถ้าเกิดเรา set hook ไม่เต็มที่เต็มรอบเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มีผล
ใช่ไม่มันก็คือเบรกที่เราตั้งส่วนหนึ่งแต่เรือส่วนมากถ้าเรายืนบนเรือถ้าสับปึ้งแล้วเรือไหลเลยเนี่ย
อืม มันจะ
ส่วนมากจะบังคับปลาไม่ได้บางทีถ้าเป็นปลาป่า
อ่าอ่า
แบบปลา ปลาจ๋าเลยนะ
ไอ้ต้นมายาลาบยักษ์เนี่ยนะ
มายาลาบอะไรเงี้ยบางที
<laughs> เสียของ
ถ้าโตมบางทีเรือไหลตามเงี้ยบางทีก็งัดปลาไม่ขึ้นอีกนะครับบางทีก็เสียโอกาสเนาะบางทีปลาใหญ่อย่าง
อ่าอ่า อ่า
6-7 โลเงี้ยมันก็ไม่ได้ว่าจะเจอกันบ่อยอ่ะนะครับไม่ได้เจอกันบ่อย
อืม มันคุมคือลักษณะการคุมเกมเนี่ยง่ายง่ายกว่า
ใช่ใช่ ใช่ง่ายกว่าคือ
อืม
ในการสาวปลาในการเก็บสายเนี่ย
อ่า
ถ้าเรือไม่ไหลตามมันเราสามารถงัดปลาได้เต็มที่มากกว่า
อืม
ใช่ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโอกาสเสียปลากับโอกาสที่ปลาจะบาดเจ็บเยอะเนี่ย
ใช่ใช่
นะเพราะอย่างเนี้ยเราคุมแล้วก็เรา control ให้ปลาออกมาน้ำโล่งเนี่ย
ใช่
ปลาจะเจ็บน้อย
ใช่
นะปลาจะเจ็บน้อยแล้วก็ถ้าเราจะปล่อยหรือจะอะไรเงี้ยเราจะอนุบาลปลาได้ปลาจะไม่ช้ำ
ใช่
นะครับ
คือบางทีเราเล่นปลานานเกินไปก็ปลาเหนื่อยเนาะมันอนุบาลปลายากนะครับบางทีเราก็ยืนปุ๊บปั๊ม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 แล้วก็เรือไม่ไหลเข้าปลาเราปั๊มปลาขึ้นได้ไวเงี้ยแล้วก็
อ่า ใช่ใช่ อืม
มาขึ้นถ่ายรูปแล้วรีบอนุบาลปลาไป
อืม
ก็มีประมาณนี้นะครับประมาณ 3-4 ข้อที่ผมอยากได้นะอันนี้ก็ นวิทย์ก็ตอบโจทย์
อืม
ที่อยากได้คือ foot control คือเวลาผมตีเนี่ยถ้าเป็นมือธรรมดาเงี้ย ปุ๊บแล้วก็ต้องบางทีปลากัดหรือว่าอะไรก็ต้องบิด ก็ต้องปล่อยมือละแต่เนี้ย
อ่า ครับ
เป็นเรือ13ฟุตขนาดเล็กแต่วางฟุตได้หัวไม่ทิ่ม
อืม
เนี่ยหัวไม่ทิ่มคือ
อารมณ์เหมือนยืนแบด
ใช่
นะ
ก็แบตเล็กแบตย่อมๆแหละอนาคตก็อาจจะมีที่ลำใหญ่กว่านี้นะ
อ่าครับ อืม
เดี๋ยว ก็คงเป็นเรื่องอนาคตเดี๋ยวเราต้องให้เห็นงานนวิทย์แน่นอน
<laughs> เดี๋ยวต้อง แอบดูครับต้องแอบส่องไว้นะแอบส่องไว้
นะ แอบส่องไว้แอบส่องไว้อาจจะเป็นสัก17ฟุตก็ได้นะของนวิทย์นะ
<laughs> อันนี้ก็คือลักษณะของการนั่งนะครับ
ใช่
นั่งอันนี้ก็นั่งหัวเรือทั้งคู่นะครับ แล้วก็จะลุกจะเดินจะนั่งไปตรงไหนเนี่ยมันก็ โอเคสะดวกนะครับ
สะดวก
อันนี้ดูระดับนะครับ
จังหวะยวบของเรือไม่เยอะนิดเดียวนิดหน่อยครับ
นี่ฮะ อันนี้ผมขย่มนะขย่มเพื่อที่จะให้ดูคลื่นนะครับ ให้ดูคลื่นน้ำนะฮะ โอเคเนี่ยสมมุติว่าเวลาเราปั๊มปลาหรือมีการโยกเรือเนี่ย คลื่นมันจะไม่กระแทกออก นะครับมันจะไม่กระแทกออกเยอะนะครับ เนี่ยมันจะนิ่ง ก็โอเคแล้วเนาะวันนี้ก็ถือว่า
โอเคนะ ผมถ้าคะแนนเต็ม100ก็สัก90นะเหลืออะไรนิดหน่อยที่ต้องปรับปรุงหรืออาจจะเป็นในลำต่อไป option เสริม
ใช่เพราะว่ามันไม่มีอะไรดีที่สุดนะครับ
ใช่
ไม่มีอะไรดีที่สุด ถูกที่สุดแพงที่สุดนะครับมันไม่มีมันอยู่ที่ว่าเราพอใจระดับไหนเราต้องการพัฒนาไปอีกระดับไหนนะครับ
ใช่ คือถ้าเราสิ้นสุดเราก็จบอยู่แค่นั้น
ใช่
นะทุกอย่างมันต้องมีการพัฒนานะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
เพราะเดี๋ยวอนาคตไม่แน่นะอาจจะเห็น
17 ฟุตนะ
17 ฟุตแล้วก็จะเป็นเรือสไตล์ที่แบบ
ใช่
วิ่งแตะผิวๆน้ำหรือพ้นน้ำนิดๆอะไรนะครับ
ใช่ อนาคตนะพัฒนานะครับมีแผนละนะครับแต่ก็ต้องดูเรื่อง
อนาคต ดูงบประมาณก่อน
งบประมาณนะครับแล้วก็
ดู ถ้ามีฝ่ายสนับสนุนงบประมาณนี่โอเคนะ
ตอน ก็อยากลองวิชาเนาะ
ครับ
อยากลองนะเรือไทยๆ
ก็เนี่ยครับ ลักษณะคือ นั่งขอบเรือนะครับ
เดี๋ยวผมลองลุกยืนดูนะเดิน
เนี่ย นะครับ
ก็เหยียบกราบได้สบายนะครับมันก็มีจังหวะโยกนิดหน่อยแต่ดีกว่า
อันนี้คือปกติของเรือขนาดเล็ก
ใช่ ใช่ แต่รับรองได้ว่ามันไม่ได้โค้งจนแบบคนที่ยืนอยู่ตกปลาเนี่ยรู้สึกตกใจ บางคนตกใจปุ๊บมันอาจจะหงายท้องตกเรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดีครับผมก็ชอบและตามตอบโจทย์เลยครับ ครับตอบโจทย์เลยเรือลำนี้
ก็คือในลักษณะที่เรานั่งตกปลาหรือเราก้มปล่อยปลาเนี่ย แล้วเรือไม่เอียงจนเสียศูนย์เนี่ย ก็ น่าจะพอใจนักตกปลานะครับ คือผมเองก็เป็นนักตกปลาน้องเขาก็ตกปลามาพอสมควรนะครับ ก็ถือว่า พอใจในอีกระดับหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีการ พัฒนาต่อไป step เรื่อยๆนะครับ เรือไทยจะค่อยๆขยับขึ้นนะครับ เรือไทยจะค่อยๆขยับขึ้นแล้ว พบกัน เวอร์ชันต่อไปครับ